ไม่
ต้นกล้า ต้นกล้า เป็นอะไร อ๋อ เราฝันร้ายนิดหน่อยน่ะ ไม่มีอะไรหรอก ขอโทษทีนะ
อืม ป่ะ เดี๋ยวถ้าการบ้านเสร็จแล้ว เราไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกันเถอะ
ว่าแต่เมื่อกี้ต้นกล้าฝันอะไรหรอ ดูน่ากลัวมากเลย อ๋อ เมื่อกี้ฝันว่าพวกเราสี่คนกำลังโดนปีศาจเหล้าเบียร์จู่โจมน่ะ มองออกไปทางไหนก็มีแต่เหล้าเบียร์เต็มไปหมด เราไม่ชอบเลย
นี่ พวกเธอดูสิ มองไปทางไหนก็มีแต่เหล้าเบียร์จริงๆด้วย
โห มีเยอะจริงๆด้วย จะว่าไปเวลาไปตามร้านสะดวกซื้อก็เจอแบบนี้เหมือนกันนะ
แล้วทำไมต้นกล้าต้องกลัวเหล้าด้วยล่ะ เราเห็นผู้ใหญ่แถวบ้านชอบดื่มกันทั้งนั้นเลย
คือพ่อเราก็ชอบออกไปดื่มเหมือนกัน แต่กลับมาจากดื่ม แล้วเจอเรายังไม่นอนทีไร ก็จะโมโห แล้วก็ดุเราแรงๆตลอดเลย
ฮะ แต่ปกติพ่อนายใจดีมากเลยนะ
ก็ใช่นะสิ
แบบนี้ไม่ดีเลย
มาทำอะไรกันตรงนี้ครับเนี่ยเด็ก
อะครูตำรวจแดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกหนูมาเดินเล่นกันนะคะ แล้วก็มาหาซื้อขนมด้วย แล้วครูล่ะคะ
ๆ อ๋อ พอดีครูเพิ่งเลิกงาน ก็เลยมาหาซื้อของกินเข้าบ้านน่ะ
ครูคะ หนูอยากรู้ว่าครูดื่มเหล้าไหมคะ
ครูไม่ดื่มหรอก แต่ครูเคยไประงับเหตุคนที่เมาเหล้าน่ะ
เหตุอะไรเหรอคะ
เขาดื่มจนเมาแล้วมีปัญหาทะเลาะวิวาทกันน่ะ เป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตวุ่นวายน่าดูเลยละ
อย่างนี้นี่เอง
แต่เรื่องเนี้ยยังถือว่าเล็กน้อยนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นน่ะ เพราะแอลกอฮอล์ในเหล้าจะทำให้สมองและร่างกายทำงานช้าลง การตัดสินใจก็ไม่ดี ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ จึงเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายมากๆเลยละ
แต่ผมเคยเห็นพี่คนนึงแอบดื่มเหล้ากับเพื่อนด้วย เขาบอกว่าใครๆก็ดื่มกันทั้งนั้นนะครับ
ไม่จริงหรอกเมฆวัยรุ่นส่วนใหญ่น่ะไม่ดื่มเหล้านะ แล้วมันก็อันตรายมากเลยด้วย รู้ไหมว่าร่างกายของวัยรุ่นยังอยู่ในช่วงเจริญเติบโต ดังนั้นเหล้าจึงมีผลกระทบต่อร่างกายรุนแรงกว่าผู้ใหญ่มาก อีกอย่างการขายเหล้าให้แก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี ยังเป็นสิ่งผิดกฎหมายในประเทศไทยด้วยนะ
แล้วถ้าเป็นพวกไวน์ล่ะคะ ทำจากผลไม้น่าจะไม่อันตรายหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่นะรุ้ง ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ ไวน์ หรือเหล้า ต่างก็มีปริมาณแอลกอฮอล์ที่ใกล้เคียงกัน แอลกอฮอล์พวกนี้จะไหลเข้าสู่กระแสเลือดของเราโดยตรง ซึ่งทำให้ร่างกายเราอยู่ในอันตราย และเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายมากๆเลยละ แล้วถ้านึกสนุกดื่มเหล้าผสมกับยาแล้วก็ถึงตายเลยนะ
ตายเลยเหรอคะ
ใช่ อันตรายจากเหล้าเนี่ยมีมากกว่าที่คิดนะ ครูเคยเห็นคนที่ป่วยหนักเพราะโรคที่มาจากแอลกอฮอล์ เคยเห็นคนที่ต้องเสียคนในครอบครัวไปเพราะขับรถทั้งๆที่เมาไม่ได้สติ จนเกิดอุบัติเหตุ เพราะแบบนี้ครูก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ดื่มเหล้า
ครูตำรวจแดนนี่เท่มากๆเลยนะครับ
ขอบคุณมากนะ จำเอาไว้นะเด็กๆ ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่ดื่มเหล้า เราเลือกได้ที่จะเท่อย่างแตกต่าง อย่าให้คนที่เรารักต้องมาเสียใจเพราะเรา โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ